ก็ไม่อยากเล่นในกูก็น้องเล่นในกูกูแน่ตัวละมิด
ไปไหมล่ะ
ไปอีกหนึ่งไหม ไปอีกหนึ่ง มาเลยครับน้อง
แม่อยู่โรงพยาบาลอ่ะ
มาเลยค่ะไม่ได้โป่ค่ะ
ใครบอกว่าแม่ลำบาก
มาเลยครับ
แม่สบายจะตาย
เหี้ยอะไรของมันไม่ได้ครับ
ดูตัวละมิดนะครับ
เรียนคนดูทุกคนด้วยนะครับ
ดูตัวแล้ว
ไอ้เหี้ยเนี่ยโปรแม่งแพร่มอะไรไม่รู้เนี่ย
มึงเอากูแรงใช่ไหม กูเอามึงนัดเดียวมึงเอากูเจ็บแต่กูเอามึงนัดเดียว
เหี้ยเนี่ย คมจัด
มึงดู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 
มึงเหี้ย
โอ้ยนิดเดียว โอ้ย
โปรจริงไม่ไหนเหี้ย
กูไม่เป็นไรหรอกมึง
เนี่ยเมื่อกี้เพื่อนแม่งทำศพเว้ยแล้วแม่งก็เปิดโปรใส่เฉย
แม่งเป็นบอทที่เก่งอยากโดนด่า
แบบนี้มันแจกโปรหรือว่าอะไรวะ งงจัดอะ
เอาเหรอมึงเอาเหรอโทษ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  มึงโดนโทษโทษโทษมึงโดน
มันไหวปะวะไอ้เหี้ย
โดนโดนโทษโทษ
เอ้ยคนดูเริ่มนะผมงงมากอะทำไมผมเจอโปรบ่อยใครรู้พอ โอ้ย กด YouTube ไม่ลืมปิด เนี่ยแบบนั้นเจอโปรโคตรบ่อยอะไอ้เหี้ย
โอ้ยนิดเดียว เกมสุดท้ายแล้วก็ต้องเอาดีครับ เอ็มพี
ไม่รู้นะ แบบนี้มันแจกโปรเปล่าหรือว่าอะไรไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้อ่ะแต่มันแบบเจอบ่อยมากอ่ะแบบนี้
เดี๋ยวกูเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะ พวกมึงทำให้บอลต่ำตัว
อันนี้โปรจริง
ทางออกด้วยบอกใครวะ
นี่
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งไม่อยากเอาเฉยๆเอาตัวมาพ่อไอ้เหี้ย
สวย
มึงมาชนแคนกับกูเลยมาถ้ามึงเก่งอะ
ร้องชนแคนไอ้เหี้ยตัวเองเล่นโปรกูจะรั่ว ผมกดอีกรอบแล้วกัน สำหรับวันนี้ผมก็ไม่ได้เปิดคลิปนะเพราะผม เจอเนี่ยเจอโปรผมก็รีบอัดเลย ตอนนี้เราจะเจอโปรไหมนะแต่เมื่อกี้แม่งโปรจริงนะคนดูผมไม่ได้อัดอ่ะ ดูว่าผมอัดผมได้เปิดย้อนหลังไว้ไหม เปิดไว้ก็สวย ทับได้มันดูย้อนหลังได้วะ เนี่ย คำพูดโคตรดียัดแค่เล่นโปรไอ้เหี้ย คนดูใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะว่าไอ้โค้ดเนี้ย
นั่นแหละเดี๋ยว
มันคือโค้ดอะไรอ่ะ สังเกตมานานแล้วผมงงว่ามันคือโค้ดอะไรอ่ะ ใครรู้อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ เป็นเซิร์ฟของ ไหนนะ HN YouTube HN SHRI นะ อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยกระตุก ตายหนึ่ง
ชนะซ้ำนี่นะเว้ยเก่งได้ก็ดิ
อะไรของมัน ภาษาแล้ววะ เรียบร้อย โอ้ยไม่โดนเลย เรียบร้อย
ปิ้งนะปิ้งปิ้งกวน
ครับ ตอนนี้ก็ไม่เจอโปรนะฮะไม่รู้ว่าตอนไหนมันจะเจอโปรอีก แต่แบบนี้ผมงงจริงนะผมกดหลายตาแล้วมันเจอโปรอ่ะ ผมอยากรู้ว่าไอโคนนี้คืออะไรอ่ะใครรู้ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ ผมเห็นผมไป search ดูโค้ดในคอมเมนต์เขาแล้ว YouTube เขาอ่ะ ใส่ไปมันก็ไม่ถูกอ่ะ ไม่รู้มันคืออะไร แต่มันจะบังเอิญอ่ะแบบ เล่นแบบนี้แล้วเจอโปรเยอะอ่ะ แบบมันเจอกับทุกตายเนาะ เนี่ยเมื่อกี้ท้ายชนแคนเฉย ฝีมือแม่งก็ไม่เท่าไหร่ แม่งโปรอ่ะ ไม่เราไม่นะแม่งโปรจริง เหี้ยตอนต้นก่อนอ่านที่ผมด่าแม่งไงโปรหาพ่อมึงอ่ะ แม่งก็บอก มึงซ้ำศพกูทำไมแต่ผมไม่ได้ซ้ำนะเพื่อนแม่งซ้ำ เห็นแม่งเล่นโปรมั้ง แล้วแม่งก็เปิดโปรแบบโดดสูงอ่ะโคตรเหี้ย
ทำบอดนะไอ้นี่
โอ้ยยิงไม่คมเลย ร้อย <coughs> เอาไปไหนแล้วอ่ะ แอบเลย เอาไม่ได้แอบว่ะ เฮ้ยเจ๊ยิงไม่โดนอีก
ทำมาขนาดเลย
มา โอ้ยกดอีกสักตา หนึ่ง ครับแลนไม่รู้ดูย้อนหลังได้นะเดี๋ยวลองดู อันไหนวะบันทึกย้อนหลัง History ไม่ใช่ Recording โอ้ไม่ได้อัดไว้นี่หว่า โอ้ เหี้ยจัด ไอ้นี่ไม่น่าโป๊ป่ะอันนี้เพื่อน มันดูย้อนหลังไม่ได้ด้วยไงครับแลนอ่ะ ไอ้นี่วอที่ชาร์จแขน เราไม่เชิญใหม่ดิ ที่นี่แหละโปร ใช่ปะ รอดูรอดูรอดู น่าจะใช่ไอ้เหี้ยนี่นะ เปล่าวะลองดูก่อน แต่ตายที่แล้วไม่ได้แต่งตัวอย่างงี้ไงผมไม่ได้โหลด skin ละ
เต็งเปิด
เพื่อเรียบร้อย
เฮ้ย
กามโซ่
เฮ้ย พี่สาวว่าไงพี่สาว ถึงว่า
โอ้ยน้องน้องเสียงอะไรน้อง
ยังบ่ตายอยู่เนาะ
โอ้ไม่โดนเลยยิงอะไรของกูเนี่ย ตอนตัดต่อผมย้อนไปดูชื่อมัน
ในวัดที่เสือดี
ทีเตอร์เหรอ โอ้กดยิงโดน
แล้ว แล้วหนึ่งเท่าว่าไง
อุ้ย
มาบาดเดียว มาบาดเดียวเว้าเลอะ
แต่แบบนี้เจอเยอะนะไอ้พวกเด็กที่แบบอะไรวะ
มองว่าพี่ข้างใน
ไอ้พวกเด็กที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เปิดไมค์แล้วแบบทำเหมือนเก่งอ่ะแต่ตัวเองเปิดโปรอ่ะผมเจอบ่อย เนี่ยแบบโคตรเบื่อ จบตอนนี้ผมลองไปค้นดู YouTube เขาก่อน
คือ
เฮ้ย เหี้ยนี่มันลินคอมเลย
ฮะ พูดอะไรผมแปลไม่ออกอะ อุ้ย
ออกมา มามาหัว ตี
เรียบร้อย
โอ้เวลาโอ้
51 51อุ้ยเวอร์ เรียบร้อย
โอ้มันชนะซ้ำ
ให้ผมลองไปดูไอ้โค้ดนี่ก่อน โค้ด YouTube ชื่ออะไรวะ HN อะไรอ่ะ แล้วเหรอไม่เอา HN นี่ไง1122 Headshot คืออะไรอ่ะ ช่องเขาเกี่ยวกับอะไรอ่ะ ใครรู้บอกผมทีนะ เขาทำไหมเนี่ย ทำแบบนี้แหละ เอ้า ลืมเปิดจอแป๊บนึงคนดู <laughs> เนี่ยคนดูช่องเนี้ย อย่าลืมเปิดจอเฉย รหัส อันนี้คลิปลงวันไหนวะ รหัสคืออะไร ปิดรหัสด้วย รหัส skin บ้างไม่น่าเกี่ยวอะไรกับโปร อะไรอ่ะ Heartland Map Code Headshot Hack นี่ปะ One Tap 11 ลองเข้าดิ ไม่ใช่เซิร์ฟนี้ปะ โค้ดคืออะไร 2 ฮะ 293 293 293เอ้า ช้าจังวะ อะไรเนี่ยเข้าผิดแมปเหรอ ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ ใครทักไลน์มาวะ นี่ไง2 9เอ้าไอ้เหี้ยรหัสไม่ถูก 3 3 9 3รหัสไม่ถูกอีก คืออะไรอ่ะ เป็นว่าช่างมันใครรู้บอกผมทีแล้วกัน แต่ว่าโค้ดไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแฮกนั่นแหละ แม่งโคตรหัวร้อนเลยอ่ะเจอแต่แฮกอ่ะ โอเคคนดูถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายสวัสดีครับ